จริงหลายคนน่าจะทราบอยู่แล้วกับความสำเร็จของทีมชาติไทย
ครับ ครับ
กับการเป็นแชมป์ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 45 นะครับปิดฉากไปเมื่อวานนะติดตามบรรยากาศกันหน่อยครับ
อือฮึ ครับ
เกมคู่สำคัญนั่นคือคู่หลังนี่แหละครับการเข้าชิงของทีมชาติไทยที่ผ่านเกาหลีเหนือมาได้ 3-0 นะครับ ในเกมนัดแรกที่ถือเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับขณะที่เบลารุสก็เอาชนะจุดโทษ
หลายๆกองเชียร์ที่ก็เริ่มเกมการแข่งขันนะครับ
บูกินาฟาโซมาได้ 3-0 จากเสมอในเวลา
เบลารุสเป็นฝ่ายเตะบอลก่อน
90 นาทีไป 0-0 ครับ
เร่งไม่
เบลารุสเป็นทีมอันดับ
เปิดขึ้นหน้าไปครับทางกิริวเอาครับตอนนี้บอลของทางเบลารุส
71 ของโลกนะครับ แฟนบอลเมื่อวาน 22,483 คนโอกาส
อืม
ของทีมไทยเนี่ยนะครับขออภัยของทางเบลารุสนะครับ
ครับ
มาเอง
ได้จังหวะแรกมาแล้วนี่ครับ ธีรพัฒน์โนชชัยยาได้ เลี้ยงตัดเข้าในแล้วก็ยิงจังหวะนี้ยังติดเซฟช่วงแรกไทยทำได้ดีจังหวะสวนกลับนะครับ
ครับ
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเบลารุสเขาก็เลือกที่ตั้งรับนะครับให้ไทยต้องเปิดเกมบุกนะครับ
แล้วยังไงครับธีรพัฒน์เรียกบอลไม่ให้
โอกาสอีกครั้งหนึ่งธีราทรโยนให้กับอดิศักดิ์ไกรษรได้มงนะครับ
โอ้
ดูเหมือนว่าจะเป็นแผลเก่า
จังหวะล้มไปนี่เจ็บ แผลเก่านะจากต้นเกมข้อศอกลงไปและถลอกนะครับจากการเข้าปะทะกับผู้เล่นของเบลารุส
ครับ
ถูกเปลี่ยนตัวออกส่ง ศิโรจน์ฉัตรทองลงไปนะครับรวมถึงธีรเทพวิโนไทยด้วยนะครับ ไทยก็เปิดเกมเต็มที่ครับขณะที่เบลารุสก็ส่งตัวหลักลงไปในช่วงท้ายเหมือนกัน
ครับ
ได้สู้กันสนุกครับ ฟรีคิกจากธีรพันธ์พ่วงจันทร์ก็ได้ลุ้นที่สุดเหมือนกันครับเฉียวเสาออกไปครับ
ได้ลุ้นครับ
ยาวขึ้นมาของเบลารุส
ไทยก็พยายามที่จะยิงประตูให้ได้นะครับในช่วงท้ายแต่ว่าเวลามันเหลือไม่พอ
อะฮะ ใช่ครับ
ก็จบ 0-0 ลุ้นจุดโทษครับและฮีโร่ของเกมก็คือกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ไปที่แล้วก็เซฟจุดโทษนะครับ
ครับ <chuckles> ครับ
ในการโดดซีเรียทำให้ไทยเข้าชิงครั้งนี้เซฟนัดสำคัญนะครับ
อืม ครับ
ส่วนคนเดียวที่ยิงไม่เข้าของไทยคือพีรพัฒน์โนชยาคนนี้ยิงข้ามคานนะที่เหลือยิงเข้าหมด
ไหน
และนี่จังหวะสำคัญนะครับคนแรกในการโดน
ครับ
sudden death คือใคร
ครับ
ยิงพลาดและอีกคนยิงเข้า
อืม
ได้แชมป์เลยครับศิโรจน์
เรียบร้อยเลยครับ
จัดการให้กับทีมไทยนะครับกลายเป็นแชมป์สมัยที่ 15 นะครับ
ครับ
ในรายการ Kings Cup
ลุ้นกันแทบไม่หายใจนะตอนยิง <chuckles>
โอ้จุดโทษนี่มันเป็นเรื่องของจิตใจจริงๆนะทั้งคนที่ชมอยู่ทางบ้านแฟนบอลในสนามก็ลุ้นแต่ว่าคนยิงเนี่ยลุ้นกว่า
อืมอืม ใช่ครับ ครับ โอ้โฮ
นี่เขาบอกว่าคนยิงโดยเฉพาะพวกดาวดังต่างๆนี่มาตายเพราะลูกโทษเยอะแล้วนะ
ใช่ครับเรื่องของจิตใจล้วนๆนะครับคือจะยิงดีแค่ไหนในเกมแต่ว่าลูกโทษมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวถ้าเลือกมุมแล้วเนี่ยยิงไม่เข้าก็ยังดีกว่าลังเลที่จะเปลี่ยนมุมกระทันหันในระหว่างที่ตัวเองจะยิงนะครับ
ครับ ครับ อะฮะ ครับ
แชมป์ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับยังเป็นทางการในรายการที่เป็นการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ของราเยวัชนะครับ
ครับ
กวินรับบทบาทกัปตันทีมในการ รับถ้วยพระราชทานนะครับในครั้งนี้
อือฮึ
ส่วนอันดับ3นั้นเป็นบูกินาฟาโซนะครับที่ชนะในการดวลจุดโทษ กับเกาหลีเหนือไป 4-3 หลังจากเสมอในเวลา 90 นาที 3-3 ครับรวมสกอร์ก็เป็นบูกินาฟาโซชนะไป
อือฮึ
7-6 กวินนะครับในฐานะกัปตันทีมก็เป็นฮีโร่ของเกมนี้บอกว่าขอบคุณแฟนบอลที่ให้กำลังใจแล้วก็ชัยชนะที่ได้มาขอยกเครดิตให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็สตาฟโค้ชทุกคนครับ
ครับ เออ ครับ ในโลก social บอกไอ้กวินบินได้
ติดแฮชแท็กกวินบินได้
เออ
ของจริงต้องยอมรับว่าชั่วโมงนี้เขาช่วยทีมได้ในยุคที่เราต้องการเกมรับที่ดีและเขาก็เป็นหัวใจในแนวรับที่สุดยอดจริงๆนะครับ
ครับ อืม
ครับก็ดีใจครับดีใจที่ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ได้ครับผมแต่ว่าก็ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนแล้วขอบคุณโค้ชทุกคนรวมถึงแฟนบอลทุกคนที่ให้กำลังใจเราตลอดครับ
อืมหล่อเลยนะ
ครับจากข้อมูลของสมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็บอกว่ากวินเป็นกัปตันทีม
หล่อ อา
ครับ
คนแรกนะครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูที่มีโอกาสได้รับถ้วยคิงส์คัพนะครับ
อื
ถือว่ายิ่งใหญ่มากนะครับในรอบ
มครับ
49 ปีของถ้วยนี้นะครับการคว้าแชมป์ครั้งนี้สมัยที่ 15 ของทีมไทยนะครับ ผลการแข่งขันกับเบลารุสในรอบชิงเนี่ยไม่มีผลต่ออันดับโลกฟีฟ่านะครับเพราะว่าทางเบลารุสก็ส่งชุด
ครับ
B มานะครับทำให้ไม่ถูกรับรองให้เป็น A Match ของทางฟีฟ่าแต่ว่า
อืม ค่ะ
ชัยชนะเหนือเกาหลีใต้ในรอบรองทำให้ไทยมีฟีฟ่าแรงกิ้งจากเดิม 235 คะแนนเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 242 แต้มแต่ว่ายังอยู่อันดับ 131 เหมือนเดิมก็รอการจัดอันดับใหม่แล้วคะแนนนี้เนี่ยจะถูกไปทบในรอบคะแนน 4 ปี
ครับ
เฉลี่ยในปีต่อไปก็ทำให้อันดับของเราเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆแน่นอนนะครับหลังจบเกมธีราทร
อืม
บุญมาทันครับ Man of the Match ในเกมนี้ก็ วิ่งรอบสนามนะครับในการแก้บนจำนวน 5 รอบครับจากการที่บอกว่าถ้าเกิดสามารถคว้าแชมป์ได้นะครับก็จะวิ่ง
ครับ
5 รอบเป็นการแก้บนที่ราชมังคลากีฬาสถาน
อืม
แบ็กซ้ายจากเมืองทองนะครับที่เล่นในทีมชาติไทยทุกตำแหน่งเลยนะครับโอ้เกมแรกชัดเจนกองกลางบ้างปีกบ้างนะครับ
ครับ
ขึ้นไปเล่นหน้ามันก็มีบางจังหวะนะครับ
อืม ค่ะ
ก็รับบทบาทใหม่เป็นตัวรุกริมเส้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นตัวฟรีเลยในสายตาของทางรายวัชครับ
อือฮึ
ผมก็เป็นนักเตะก็เล่นตามคำสั่งโค้ชอะไรเงี้ยก็มอบหมายโค้ชมอบหมายให้ไปเล่นก็ต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยขอบคุณที่ให้โอกาสกับตำแหน่งใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่า ผมอาจจะทำได้ไม่ดีเท่ากับ กองกลางอาชีพทั่วไปอะไรเงี้ยเพราะว่า ผมไม่ใช่กองกลางอาชีพอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พยายามทำหน้าที่ ที่ได้มอบหมายให้ดีที่สุดแล้วก็ให้มัน ออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ
ขณะที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ชื่นชมนักเตะที่สามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้เพราะว่าเป็นประวัติศาสตร์ใหม่นะครับก่อนหน้านี้เราเคยเป็นแชมป์ในรอบ
ครับ
9 ปีก็คือแชมป์ครั้งแรก
อืม
เมื่อปี 2519 แล้วว่าครั้งต่อมาเนี่ยเราก็ไม่ได้แชมป์ไม่สามารถป้องกันแชมป์ได้แต่ว่าครั้งนี้เราทำได้เรากลับมาเป็นแชมป์ในรอบ
ครับ
9 ปีเมื่อครั้งที่แล้วเราสามารถป้องกันแชมป์ได้
อืมครับ
ก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะครับก็มีการอัดฉีดด้วยบอกว่าทีมชุดนี้จะได้รับเงินอัดฉีดจำนวน 5 ล้านบาทจากรายการนี้เลยนะครับในการเป็นแชมป์
ครับ
อีกหนึ่งรายการครับผ่านจาก Kings Cup ไปนะครับก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเลยเปิดค้างแต่วันนี้ยาวไปเลย
ดีฮะ <chuckles> ครับ
นะครับไม่ต้องปิดเลย ค่าไฟเดี๋ยวคุณสืบสกุลจัดการเอง
โอ้โฮขนาดนั้นเลยฮะ
พังรีโมทจุดอื่นให้หมด คือกดช่อง 32 แล้วก็ทำลายรีโมทซะ
เดี๋ยวเราจะส่งทีมงานไปเก็บรีโมทของทุกท่านนะครับเพราะ
อ่า
คือยึดไว้ไม่ให้เปลี่ยน
ว่า ใช่โจ